สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 11 นะคะ กันยา 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ของคุณมี energy ที่ดีและแม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบ คนวันอาทิตย์มี ราชาไม้เท้านะคะ มี 5 ดาบนะคะ มี4 ดาบนะคะ มี4 ดาบ 5 ดาบเลยเนาะ คนวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ นะคะ มีความมั่นคงดีนะคะ ตัวคุณเองก็ทำงานได้ดีนะคะ แต่เรื่องของภาระหน้าที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคุณนะคะ หันหาคนช่วยยากลำบากเหลือเกินนะคะ เขาบอกว่าถ้าเหนื่อยนักก็พักบ้างนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีพบเจอบริวารที่ไม่ค่อยสบาย ง่วงเหงาหานอนนะคะ หรือว่าวันนี้บริวารในบ้านนะคะ หยุด holiday อะไรก็ว่าไปนะคะนะได้พักผ่อนนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เขาบอกว่าการงานมันเยอะงานมันเยอะบางทีคุณคนเดียวก็ไม่ไหว คุณก็เหนื่อยคุณก็เบื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำไปเถอะนะคุณเก่งนะคะนะเจ้าชะตาเป็นกิ่งไม้เท้า แต่บางทีมันก็แอบนอยมั่งนะแอบนอยบ้างงานเยอะก็อะไรก็กูอะไรก็กูอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ คนวันจันทร์3ใบนะ คนจันทร์มีควีนไม้เท้านะคะ มี8ถ้วยนะคะ มี ราชาไม่ใช่ Hermit นะคะเขาบอกคนวันจันทร์วันนี้นะ เรื่องของหน้าที่การงานก็ยังมีความคล่องตัวได้ดีอยู่นะคะ เอาหูไปนาตาไปไร่อย่าไปกดดันจุกจิกกับมันมากนะคะ ไม่ต้องใส่ใจเยอะนะคะ ก็ชิวๆไปนะ วันนี้อาจพบเรื่องเจอเรื่องของการเดินทางนะคะ วันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้อาจได้พบเจอกับกูรูผู้รู้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะไป take course ศึกษาหาความรู้นู่นนี่นั่น บางคนไปพบเทรนเนอร์ บางคนไปเจอ trainee <laughs> อะไรก็ว่าไปนะคะนะ แต่วันนี้ก็สุดท้ายแล้วถ้าคุณได้เจอผู้รู้เนี่ยคุณก็ถามให้ยับไปเลยนะคะนะไปตักตวงความรู้จากเขาให้เต็มที่นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ มีพระสังฆราชอย่างนี้นะคะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสวดมนต์ไหว้พระจะขึ้นมากๆเลย สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยคือจะให้โชคให้คุณกับคุณนะคะ ดีมากๆกับตัวคุณเลยนะคะ ต่อไปคนวันอังคารนะคะ3ใบนะ วันอังคารมี Temperance นะคะ มี5ดาบอีกแล้วนะ วันอังคารนะคะ และ อัศวินเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารวันนี้นะอาจจะมีเรื่องเดิมๆที่ต้องได้พบได้เจอกับบางอะไรเดิมๆบางอย่างที่มันวนลูปกลับมานะคะนะเรื่องเดิมที่เคยเจอเรื่องเก่าที่เล่าใหม่นะคะคนเดิมๆที่เคยเจอก็กลับมาเจอกันอีกได้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะซึ่งมันจะดีเสมอพลังงานหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะดีมากๆเลยนะคะนะมี5ดาบก็ต้องระวังเรื่องของการเอาถูกเอาใจออกห่างจากคนหมู่มากสักนิดหนึ่งนะคะหรือบางทีคุณมีภาระหน้าที่ก็หาคนช่วยลำบากแต่ไม่ต้องนอยทำไปได้เลยนะคะนะอาจจะวันนี้อาจจะมีคนนำเงินมาให้รอเงินจากตรงไหนอาจจะได้จากตรงนั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะนะคะนะเรื่องของภาระหน้าที่มันหนักอึ้งนะสำหรับคุณเนี่ยนะคะระวังข้าวของสูญหายนิดนึงวันนี้นะคะต่อไป คนวันพุธนะ3ใบนะคะคนวันพุธมีเด็กถือไม้เท้านะคะ นี่ The Star นะ นี่5เหรียญนะคะคนวันพุธเขาบอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณเป็นคนดีคนสำคัญขององค์กรองค์กรขาดคุณไม่ได้ขาดนี่จะขาดใจเลยขาดเธอขาดใจอย่างเงี้ยนะคะนะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่องค์กรให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเห็นคุณประโยชน์จากตัวคุณนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งคนขยันคนซื่อสัตย์นะคะคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะวันนี้อาจมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งมันดีเสมอนะคะทำด้วย2มือวันนี้สำเร็จทุกอย่างในอนาคตสมหวังแน่นอนนะคะแต่สิ่งที่เราต้องระวังอย่างเดียวคือการเงินนะการเงินนะคะไม่ค่อยสู้ดีหรือว่าต้องประหยัดกินประหยัดใช้ละนะคะนะมันจะมีดวงต้องจ่ายนั่นเองนะคะขอไพ่ทักพิเศษนะฮะดูสิไพ่ออกมาเรื่องการเงินเงินเนี่ยตอนนี้มีเท่าไหร่เก็บเลยนะห้ามใช้แล้วนะคะนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะนำปัญหาเรื่องของการขาดแคลนได้นะคะมาให้ได้ก็ต้องระวังประหยัดกินประหยัดใช้ต้อง manage เงินแล้วนะคะไพ่ทักเตือนให้รู้จักเก็บเงินนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสบ้างวันพฤหัสมี3ใบนะคะได้แก่ Lover นะคะ ราชาดาบนะคะและสุดท้ายเป็น1เหรียญโตๆคนวันพฤหัสวันนี้คนวันพฤหัสทำอะไรเป็นคู่คู่ดีบางคนนะคะคนโสดอาจได้พบรักพบเจอคู่ก็ได้นะคะคู่ของคุณอาจจะเป็นคนปากร้ายใจดีนะคะนะหรือวันนี้คุณอาจจะได้โชคลาภเงินทองนะคะจากคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่เพื่อนคู่ partner หุ้นส่วนคู่ชีวิตได้หมดเลยนะคะนะตามนั้นเลยแต่ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์อย่าไปทะเลาะกันซะก่อนนะคะนะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษค่ะ นะคะมี Hierophant เข้ามาอย่างนี้นะคะนะเขาบอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์3ใบ นะคะคนวันศุกร์ว่ามีตัว มี1ถ้วยนะคะ4ดาบนะคะ และ The Star นะเขาบอกคนวันศุกร์วันนี้จะมีโชคลาภข่าวดีนะคะนะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ดีแล้วก็ปังนะคะนะคนโสดอาจได้พบเจอความรักก็ได้นะคะนะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับกินเขาเรียกว่าอะไร เป็นวันพักผ่อนเป็นวันรีแลกซ์ก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อเล็กๆน้อยๆเบาๆนะคะสวยๆนะคะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะคือวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะก็คุณก็แบบมีโชคด้วยนะคะไม่ต้องออกแรงมากนะคะเขาบอกว่าคุณรอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่นะคะบางคนเตรียมตัววางแผนการเดินทางนะคะคุณอาจได้รับข่าวจากทางไกลหรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังคาดหมายเฝ้ารอกำลังมานะคะในวันนี้นะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ3ใบให้คนวันเสาร์คนวันเสาร์มี6ดาบนะ มีคิงคัพนะ มี9เหรียญนะคนวันเสาร์นะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้ชีวิตดีๆนะคะนะเจ้าชะตามีความสุขดีนะคะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนอาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะแต่บางคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ากำลัง movement move on ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าชีวิตค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะสบายขึ้น flexible มากขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะเบาไปกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมนะคะนะเจ้าชะตาวันนี้นะคะเป็น King Cup ด้วยมี King Cup ด้วยอย่างนี้ก็คืออาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือ support หรือเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะอาจสามารถดูแลผู้อื่นได้เป็นอย่างดีให้ความ support หรือกำลังใจต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะช่วยเป็นผู้คิดผู้แก้ไขนะคะหรือคำแนะนำของคุณเนี่ยนะคะมีค่ากับคนอื่นเสมอเลยนะคะและก็สามารถช่วยพวกเขาเหล่านั้นได้นะคะนะมี9เหรียญอีกวันนี้ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องของอาหารการกินหรือไม่ก็เสื้อผ้าแพรพรรณหรือไม่ก็เงินทองเข้ากระเป๋าดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะดูสิอาหารการกินลดนะคะระวังน้ำหนักตัวจะเพิ่มนะคะคุณขานะคะตามนั้นเลยนะคะจบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ